วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพรดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราชวันที่ 14 15 16 เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ทุ่งนาลุงพล บ้านจำปาดง ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร พิเศษสุด 14 เมษายน พบกับอลังการนางรำ รำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช 599 นางรำ เต็มพื้นที่ทุ่งนาลุงพล และกิจกรรมมากมาย มีทั้งเกมชิงรางวัลตลอดงาน เช่น ประกวดเจดีไซน์ แข่งเซปักตะกร้อ และแข่งเปตอง อย่าลืมพบกันที่นี่ ทุ่งนาลุงพล
องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง